สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ และในบทเรียนที่เด็กๆจะได้เรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีมารยาทค่ะ และบทเรียนในวันนี้จะมีจุดประสงค์ว่าอย่างไรนั้น เราไปดูจุดประสงค์ของบทเรียนนี้กันก่อนนะคะ
จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับบทเรียนนี้นะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีมารยาทได้ ข้อที่ 2 นักเรียนเกิดคุณธรรม ด้านการมีวินัย และการมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ
เอ๊ะแล้วจากจุดประสงค์การเรียนรู้เมื่อสักครู่นี้ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าเราจะได้เรียนเรื่องอะไร และเมื่อเด็กๆเรียนเรื่องนี้จบแล้ว เด็กๆจะสามารถทำอะไรได้คะ เด็กๆไปตอบคำถามของครูเจนกันนะคะ
และจากจุดประสงค์การเรียนรู้ในบทเรียนนี้ เด็กๆลองตอบครูเจนสิคะ ว่านักเรียนจะได้เรียนเรื่องอะไรคะ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ในบทเรียนนี้นักเรียนจะได้เรียนเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีมารยาทนั่นเองค่ะ แล้วเมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้จบแล้ว นักเรียนจะสามารถทำอะไรได้คะ เด็กๆตอบครูเจนได้ไหมคะ ช่วยกันคิดนะคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ นักเรียนจะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างมีมารยาท และเกิดคุณธรรมด้านการมีวินัย และการมุ่งมั่นในการทำงานนั่นเองค่ะ
เด็กๆทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าจุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนนี้คืออะไร ต่อไปนะคะ เราไปดูสิ่งที่เราจะต้องเตรียมในบทเรียนนี้กันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สิ่งที่ต้องเตรียม และสำหรับบทเรียนนี้ให้นักเรียนนะคะ เตรียมกระดาษ A4 หรือนักเรียนอาจจะใช้เป็นสมุดก็ได้นะคะ และอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆค่ะ และใบสรุปความรู้นักเรียนสามารถทำการดาวน์โหลดได้จากไฟล์ที่ครูเจนได้แนบไว้ให้ในบทเรียนของนักเรียนได้เลยนะคะ
และก่อนที่เราจะไปเรียนกันในเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีมารยาทกันนั้น ในครั้งที่แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะ คุณครูเจนได้สอนเรื่องอะไรกันไปคะ หากเด็กๆจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนบทเรียนในครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ทบทวนบทเรียนเรื่องการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำโดยใช้บัตรคำสั่งค่ะ การเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำเป็นการสั่งให้โปรแกรมทำงานตามจำนวนรอบที่ต้องการ ซึ่งประโยชน์ของการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำคือ ช่วยลดข้อผิดพลาดในการใช้คำสั่งขาด หรือเกินความต้องการ และทำให้โปรแกรมนั้นสั้นลงค่ะ ตัวอย่างกิจกรรมในชีวิตประจำวันที่มีการทำงานแบบวนซ้ำ เช่น การเดิน การเต้น การร้องเพลง การวาดรูป และการทำอาหารนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรคะเด็กๆจำกันได้แล้วใช่ไหมคะว่าบทเรียนครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องอะไรกันไป และสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ เรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีมารยาทจะมีเนื้อหาอย่างไรและครูเจนจะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรมาให้เด็กๆได้ศึกษากัน เราไปดูกันเลยค่ะ
บทเรียน เรื่อง การใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีมารยาท
จากสถานการณ์มีอยู่ว่า มีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่ง ซึ่งขายดีมากๆในตลาดแห่งนี้ ซึ่งร้านค้าร้านนี้ก็คือร้านส้มตำซึ่งมีเจ้าของคือพี่ไมเคิลนั่นเอง โดยนิสัยของพี่ไมเคิลจะเป็นคนใจดี ขยัน ตั้งใจทำงาน และเป็นมิตรกับทุกๆคนที่เข้ามาในร้าน และสิ่งที่พี่ไมเคิลชอบทำอยู่เป็นประจำก็คือการอัดคลิปวิดีโอขณะที่กำลังขายส้มตำอยู่นั่นเองค่ะ และในวันนี้คุณครูก็ได้พาเด็กๆนักเรียนมาทานส้มตำที่ร้านส้มตำของพี่ไมเคิล และคุณครูก็รู้สึกประทับใจมากๆ เพราะส้มตำของพี่ไมเคิลนั้นอร่อยมากๆเลยค่ะ
และหลังจากรับประทานส้มตำเสร็จแล้ว โป้งก็มีคำถามจึงถามกับพี่ไมเคิลว่า
ร้านของพี่ไมเคิลตำอร่อยมากๆเลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรลับใช่ไหมครับ
ซึ่งพี่ไมเคิลก็เปิดคลิปวิดีโอวิธีการตำส้มตำในสูตรของพี่ไมเคิลเองให้กับโป้งกับก้อยได้ดู และหลังจากดูคลิปวิดีโอของตนเองจบนั้น พี่ไมเคิลก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปเป็นเศร้าหมองค่ะ และเมื่อดูวิดีโอจบแล้ว พี่ไมเคิลก็อ่านความคิดเห็นที่อยู่ด้านล่างของวิดีโอ ซึ่งในขณะที่อ่านอยู่นั้น พี่ไมเคิลก็มีสีหน้าที่เศร้าหมอง ซึ่งตัวอย่างข้อความมีดังนี้ ข้อความแรก ร้านลุงอ้วนที่ตลาดอร่อย แต่แพง ลุงอ้วนตำส้มตำได้แซ่บมาก คงจะอร่อยจริง ดูจากพุงของพ่อครัวสิ และกินร้านนี้หุ่นจะเหมือนพ่อครัวไหมอ่ะ และจากสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้ในการแสดงความคิดเห็นบนอินเทอร์เน็ต เราควรจะมีมารยาทในการใช้อินเทอร์เน็ตดังนี้นะคะ ใช้คำที่สุภาพ รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา สื่อสารด้วยความเมตตา ไม่พูดถึงประเด็นการล้อเลียนเกี่ยวกับรูปร่าง หน้าตา และสีผิวค่ะ มารยาทที่ควรปฏิบัติเมื่อสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต ต่อไปนะคะครูเจนก็มีตัวอย่างของมารยาทที่เราควรปฏิบัติเมื่อสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เช่น แอปพลิเคชัน Facebook Line หรือ Instagram ค่ะ ตัวอย่างมารยาทที่ควรปฏิบัติเมื่อสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต ดังนี้นะคะ พิมพ์ข้อความทักทายเมื่อเริ่มสนทนา พิมพ์ตัวอักษรด้วยข้อความที่สุภาพ หลีกเลี่ยงการสื่อสารในยามวิกาล หากมีการติดต่อสื่อสารผิดควรกล่าวขอโทษ ไม่ควรโพสต์ข้อมูลส่วนตัวของตนเอง และไม่ควรโพสต์หรือวิจารณ์ผู้อื่นนะคะ
เป็นอย่างไรคะเด็กๆ บทเรียนในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปครูเจนก็มีกิจกรรมสนุกๆ เพื่อทบทวนว่าเนื้อหาก่อนหน้านี้ที่เราได้เรียนกันมาเนี่ย นักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ในกิจกรรมฝึกคิดฝึกทำค่ะ ไปดูกันเลย
กิจกรรม ฝึกคิด ฝึกทำ จากกิจกรรมนี้นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆช่วยกันศึกษาสถานการณ์ โดยในสถานการณ์นี้มีอยู่ว่าเป็นการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ซึ่งในระหว่างการแข่งขันนี้ก็มีผู้เข้าชมแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายค่ะ โดยในการแสดงความคิดเห็นของผู้เข้าชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนี้นะคะ ให้เด็กๆช่วยกันพิจารณาข้อความการแสดงความคิดเห็นดังต่อไปนี้ ว่าเป็นความคิดเห็นที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะคะ คุณ A กล่าวแสดงความคิดเห็น สู้ๆนะทุกคน คุณ B ทรงผมไม่ดียังเล่นไม่ดีอีก คุณ C คนคนเดียวเล่นไม่ดีทีมเลยแพ้ คุณ D ทีมคู่แข่งเก่งมาก เราก็เล่นสมศักดิ์ศรีแล้ว และคุณ E เบอร์ 21 เก่ง ไม่น่าตัวเตี้ยเลย เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆตอบครูเจนได้ไหมคะ ว่าข้อความใดที่เป็นข้อความที่เหมาะสม และข้อความใดเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสม ในระหว่างนี้นะคะ หากเด็กๆทำไม่ทัน เด็กๆสามารถกดหยุดพักวิดีโอเอาไว้ก่อน และเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เราก็ไปดูเฉลยข้อต่อไปกันเลยนะคะ หรือนักเรียนจะจดข้อความดังกล่าวลงในกระดาษ A4 หรือในสมุดก็ได้นะคะ เป็นอย่างไรคะเด็กๆ เด็กๆทำเสร็จกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูเฉลยข้อความแรกกันนะคะ ข้อความแรกจากข้อความของคุณ A สู้ๆนะทุกคน นักเรียนคิดว่าข้อความนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ เด็กๆตอบว่าอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อความนี้เหมาะสมนั่นเองค่ะ และข้อความต่อมานะคะ คุณบี ทรงผมไม่ดี ยังเล่นไม่ดีอีก เด็กๆ คะ เด็กๆ คิดว่าข้อความในลักษณะนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ เด็กๆ ตอบว่าอย่างไรกันคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อความนี้ไม่เหมาะสมนะคะ และข้อความต่อมานะคะเด็กๆ เป็นข้อความของคุณซีนะคะ คนคนเดียวเล่นไม่ดี ทีมเลยแพ้ เด็กๆลองพิจารณาข้อความนี้นะคะ เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ เด็กๆลองดูสิคะว่าของเด็กๆนั้นตอบว่าอะไร ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ข้อความนี้นะคะ ไม่เหมาะสมเลยค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เราผ่านไป 3 ข้อแล้วนะคะ ไหนคะ ใครตอบถูกหมดทั้ง 3 ข้อเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สำหรับข้อต่อมานะคะ เป็นข้อความของคุณดี คุณดีกล่าวว่า ทีมคู่แข่งเก่งมาก เราก็เล่นสมศักดิ์ศรีแล้ว จากข้อความการแสดงความคิดเห็นของคุณดี นักเรียนคิดว่าอย่างไรคะ ข้อความข้างต้นนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ข้อความข้างต้นนี้เหมาะสมนั่นเองค่ะ และข้อความสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อความของคุณอีนะคะ เบอร์ 21 เก่ง ไม่น่าตัวเตี้ยเลย เด็กๆ คะ เมื่อเด็กๆ พิจารณาข้อความนี้แล้ว เด็กๆ ตอบได้ไหมคะ ว่าเป็นข้อความที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ เด็กๆ ลองคิดนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ได้ว่าอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อความข้างต้นนี้ไม่เหมาะสมนะคะ เป็นอย่างไรคะเด็กๆ กิจกรรมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ ตอบถูกหมดทั้ง 5 ข้อไหมคะ ใครตอบถูกหมดทั้ง 5 ข้อเก่งมากๆเลยนะคะ ดังนั้นจากบทเรียนเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีมารยาท เราจะสรุปได้ดังนี้นะคะ การใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีมารยาท ควรสื่อสารและแสดงความคิดเห็นบนอินเทอร์เน็ต โดยใช้คำสุภาพ เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น โดยประเด็นที่ไม่ควรนำมาพูด เช่น การล้อเลียนผู้อื่นเกี่ยวกับรูปร่าง หน้าตา แล้วก็สีผิวนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรคะเด็กๆสำหรับกิจกรรม ฝึกคิด ฝึกทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แถมยังสนุกอีกด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ และสำหรับวันนี้นะคะ ในบทเรียนนี้เด็กๆเราจะไม่มีการบ้านที่ให้นักเรียนไปแนบในแพลตฟอร์มนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเจนต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อน และครั้งต่อไปคุณครูเจนจะมาให้ความรู้กับเด็กๆในบทเรียนเรื่องอะไรนั้น เด็กๆต้องคอยติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเจนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ